FC ครับวันนี้มีเด็กกินข้าวแล้วครับก่อนจะไปบุกฐานต้องกินข้าวเพิ่มพลังงานสักหน่อยครับโอ้โห อันนี้เต็นท์เด็กชายเจเจครับใสปิ้งครับเห็นหมดเลยครับโอ้ย ดูทรงผมน้องเนยครับตัดผมมาใหม่ครับโอ้อย่างสวยครับโอ้โห สีไพวันครับเตรียม เสบียงไว้เยอะแยะมากมายไว้กินทั้งคืนครับคืนนี้โอ้โห
ยังกับโอ้โหยังวันนี้ โอ้โหจัง
โอ้แตงโมป.6ครับตอนนี้กินลูกชิ้นคนเดียวหมดไป5-6 ไม้ครับโอ้โหผมน้ำหวาน1แก้วโอ้โห
ไม่ยังค่ะอันนี้ของ
อันนี้ก็คือเต็นท์ของนักเรียนชายครับ4หลัง นักเรียนก็พร้อมแล้วเปลี่ยนชุดลำลองเรียบร้อยครับ
มันบอก เดี๋ยวมันอยู่ไหน เห็นมันมองตาบอด